ใส่บูทมาผิดนะครับนี่ นะครับ ยาวไม่ถึงลูกปืนนะครับช่างแกะมาดูก่อนดิ ก็เลยทำให้ลูกปืนแตกบ่อย นี่ผิดนะครับไม่ถูกนะครับ นี่ ข้างบนเท่ากันนะครับข้างล่างไม่เท่ากันนะครับมันไม่ยันลูกปืนตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ใส่ ฮึบ ตัวนี้น่าจะเป็นของเว็บร้อยนะครับ อันนั้นของมันเลยนะครับเว็บ110ไอ แบบนี้ไม่ได้นะครับลูกปืนแตกนะครับ นี่นะครับเจ้าของบอกว่าลูกปืนแตกบ่อยนะครับนี่ อันนี้ลูกปืนสเตอร์นะครับอันนี้ก็ลูกปืนดุมนะครับ นี่สเตอร์ฝั่งนี้กับดุมฝั่งนั้นนะครับเจ้าของบอกว่าแตกบ่อยมากนะครับ นี่นะครับ เสมอแล้วนะครับนี่รับรองไม่มีลูกปืนแตกนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าประมาท